สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเอฟ
มาอี
ซี ทุกท่าน ว่าไงลูก จะเอาอะไร สวัสดีครับป้าลุงก่อน
สวัสดีครับป้าลุง
เออ
มาลีลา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 
เห็นไหม
มาลีลามาลีลามาลีลามาลี
เที่ยงหลดตัวเที่ยงไป เอาละถึงเที่ยง ใส่บักบัวใส่ผัก ใส่บักบัว
ไม่มีอะไรกินกินแมงสางสางตัวใหญ่ใหญ่ กินแมงสางตัวใหญ่ใหญ่ เตี้ยทุญาปลาลุงก่อนได้ไหมลูก บอกเคยให้อุ้มพี่น้องเอ้ยจับกับบ่ได้เบิ่งแน่นะมาเท่าไดมื้อเลย
เป็ดอยู่ในไสลูก เป็ดอยู่ห้องปู่ฮิปผู้
อันนี้บอนเห็ดบอนซอยซีน
มาลีลามาลีลาเด็ดเด็ดเด็ด แม่แกให้หน่อย
มีอะไรกับมันเก็บไว้บน
เฮ้ยมีดเด้ จะเก็บไปใส่
บ่ก็ยังว่ามีดชื่อว่างานมันใหญ่นะมึงเอาไว้เบิด
แค่ ว่างานนี่ว่างานนี่แม่แบบนี้นะก็ให้ก็งานอยู่เทิงนะ
เออ
บ่ ให้ก็งานอยู่เลย
มีดกะเสียบ่
เออได้บัดนี้แค่นะเรือนี่เรือบ่คมนี่ซะยาวสองอันเลยแบบอันนี้นะให้สองอันนี้
แล้ว
เออ
พอไก่เอามีดขึ้นมาเลยยังมื้อแรกนะเอาขึ้นมาหาเอาเขาอย่ามันเสีย มีดพอไก่นะเขาเขาสองดวงหัวยังมื้อแรกเอาขึ้นมาหาเอาตี
อันนี้นะบ่อันนี้นะมันคมนะแค่ แบบนี้นะมันคม
ถูกพายด้วย
เปิดน้ำนะ นี่แหละ
งานมันน้องดีแท็ก
ลงนะหงลงนะเด้อ
น้องดีแท็ก กับปูหำแหล่พี่น้องกำลังเข็น กำลังเข็นมา
ห้องขึ้นแหละเขายังว่ากูสิเอาไปนำ เขายังบ่ได้หนึ่งได้เอาเอ้ย
เขาไทยไทยกระดังไทยกะ
เป็นไป
ลูกไผ่ ตอนลูกไผ่
เออนางบอกคนเอามือแรง
พักพี่น้องเอ้ย อีแม่เพิ่นกำลังสิเด็ดมักพริก เอาไว้ตำมักหุ่ง
สบายดีพี่น้อง สบายดี โดยกินที่ลุงเพื่อนลูกหลาน
ลุงดาวนะเพิ่นได้จะคืนนะย่า
แม่นได้ฮะบ่เฮ้ย
บ่เฮ้ยต้องกอดไปใกล้ร้านน้อยอยู่เฮ้ย
ไปเองเหมือนไปสองมื้อนี่แล้วเองเป็นเจ็บแอวทั้งเองคนโตค่ะเด้
อืมเขาเขาเด็ดแล้วเรียบร้อยเลย
แม่มาค้ำมืออ่ะบ้านเองก็บ่ได้ไป
กินกับข้าวปุ้นได้เนาะหาละมากมากกับผักเสริมนี่
บ่ได้ไปเฮ้ยจริง
ไปเตะไก่
เฮ้ยไปไปนอนน้ำกันที่ถ่ายแต่มื้อนั่นแหละเฮ้ย บ่ได้ไปใกล้ไอ้เนื้อเลยเฮาก็ได้
โอ้ย
มันยากพี่น้องเอ้ยเฮาก็ได้
เพิ่นพาเองลูกเคยเพิ่นลงอย่าพอหากะตีกองเลิกสามโมง
เออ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 
เขาเฮ้ยบ้านนี้ถือว่าสุภาพมือวันศิล
อืม
มาเขาจะมาหาว่า
อืม
เฮ้ยบ้านนี้เฮาคือเห็นคน
เออ
บาทนี่เนาะบาทนี่ก็เป็นคน
อันนี้เอื้อยแม่เบาดาว
มาจากมาลูบลงสังคอกงัวมาเพิ่นบ่เคยเอาคอก
เออ
ไปเอื้อยเขาไม่เพิ่นว่าบ่เขาแล้วว่ะ
เออ
ว่าแล้วแล้วบ่เขาแล้วบาทนี่เขา
เฮ้ยตอนที่กินเหล้าบ่เฮ้ย
ญาติเด้เฮ้ย จะมาลูมแหลนลงทุนปะ
มือได้เฮ็ดยังไงพ่อดิเด้ พ่อพ่อแช่ๆอยู่อีจินดามันเห็น
อืม
ว่าเห็นมันเขาเห็นเห็นได้เห็นที่ไหน มันจะไปยืนซ้อมอยู่ไม่ใช่อีหลาหันนี่นี่มันว่ามันสีในขางหลุดนะนี่นี่สีเลือดกันได้นี่ห่วยมึงเอาหัวไปเลยเขา
มันเห็น
เด็กหน่อยมันเห็นเด้อ
มันเห็นได้
เด็กน้อยนะ เด็กน้อยกับมานะเห็นบ่ย่า
มาก็เห็นได้
เพิ่นบ่ได้ปุเพิ่นบ่ได้มาหาหลานชายเพิ่นบ่
บ่ยัง
ว้ายก็มาระหว่างบักก๊อดมันก็
ไม่ใช่
นอนแน่แค่
เออ
มึงนอนทางนั้นนอนนี่แหละห่วยตามเสือเป็นเงามาใส่มาดิ้วขึ้นนอนทึ่ง
อืม
ว่าก็มาเกาแป้งให้เมียบักกิ๊บเมียบักกิ๊บจะมาแต่คันใด
อืม
แล้วก็นั่งสู้บันมือใหม่อีก แล้วก็บักบักก๊อดแคมคันใดอันนี้ก็เพิ่นอันนี้ก็บักต้าข่อยมาเหน่ลังเพิ่น
อืม
โอ้เพิ่นว่าเต้งกะบ่ได้นอนนะเอ็กซ์ว่ามึงมึงไปยังนั่งเอ็กก็เออขึ้น กูส่วนกระลูกตาหงายอยู่ถึงหา
อืม
หลังลูก
อืมมาหยอก
ก็มันสิยานมันขยี้แล้วนี่แล้วมันจะยาน
อืม
มันสิยานบ่ ก็มันเออมันเอ๊ะนี่แล้วเนาะเฮ้ย มาแล้วก็บ่มาได้คุณตายน่ะ
มาได้มันจะตายอยู่ไกล
อย่าจอยมากพี่น้องเอ้ย พากันไปซื้อยังไง
สองโตมันจะคุณสิเกิดบ่ใช่ไหม
สี่สี่ไปเรื่อยๆจะได้มือขาดได้เราจะว่าแล้วไก่เราแพง
เนี่ยพี่น้องน้องดีแท็ก
ไปดิปะลุง
ใช่ คือบ่เอาอาลงมาเนาะ
เขาก็ยากนะบ่มีคนเห็น
ไก่อยู่
เขาเนี่ยบ่ได้ผูกแขนบ่
บ่ไก่ครับบ่ได้ผูกคันบ่มือแต่ง มีแต่เฮาแล้ว
อ๋อทางเข้าน่ะบ่ได้ผูก มีแต่มือคอนี่ก็บ่ได้ผูก ผูกแต่มือแต่งมือเดียว
ตาอะไรทินตาอะไรแท็กนี่ ให้ลอยหัวเอา
มีแต่มือแทกเออมือแต่งเลยครับผู้
มีรอยเอื้อยมันขึ้นเมื่อเฮือน มันจะเมื่อยัง
อืมเดี๋ยวกูจัดมาให้เขียนมาโลด ตีใหญ่สองรุ่นที่ใหญ่หนึ่งแป้งนัวหนึ่งน้ำตาลหนึ่งจุ๊บ
จบ
น้ำตาลสอง
น้องดีแท็กพี่น้องเอ้ยมาแบบนี้น้องดีแท็กได้เมียต่อปีต่อไปได้ลูก
อืม เออ
เว้าปุ๊บก็ได้ปรับ
เนี่ยคือ
คุณพี่ใจดี จัดกระพุ้น
ว่า อืม มันก็ดีแล้วเราปลูกได้ปรับ
ชื่องัวให้กูกินเถอะ
ฮะ ซื้องัว ให้ไผ ซื้อให้ไผ
ลบคน
โอ้ยขี้เดียดเด้ยายเป็นบ้ากินนมอยู่ ในกำลังวุ่นวายเฮ็ดกินพี่น้อง เป็ดไก่ เป็ดนี่กินยาก แม่นบ่เอาเนาะเป็ดนี่กินยาก
เป็ดตัวแห้งลกคนบ่ออกซ้ำ ห้องร้อยปีเราจะเป็ดนี่ มันซุกพกบ่ เขาเอา น้ำมันแก่
เราไปหาเตรียมมันนะมาทำไส้แล้วเรา
มื้อในร้านสาวกะ
ดูหน้ากันลูก
ลงลงไปได้ชูลวกใส่ไก่ก็ได้
ผู้ย่าโอ้ อยากกินขนมบ่
ไก่นะ
ฮะ
จ้า
บ่ เอ้ยลูกน้องอันนี้พี่น้องเอ้ย
พอตอนน่ะ
สองปีกว่า เฮ้ย ส่งไอ้แทนน่ะตัวน้อยๆนะยันพอดีแต่อีร้อยอยู่นี่นะ
โอ้ยส่งแต่แรกเกิดยังใส่ได้
แรกเกิดนะ โอ้ยใช่เลยมันบ่ได้แสดงว่าเสื้อผ้านะอยู่เฮือนนะมีแต่อีร้อยใส่ได้เบิดซะ พากันครัวพี่น้องเอ้ย
เครื่องในมัน
ครัวเป็ด
เดี๋ยวเอากระซ้ำเนาะไม่ใส่เครื่องในมัน ของคอยน่ะถือเลือดบ่ได้
ไข่มันจะใหญ่เลย
อืม
ยังเลย
แล้วก่อนว่า เย็นกินแต่ผู้เดียว
ปู่นี่เมาหรือบ่จักปู่นี่
นี่เด้อใส่เครื่องในไปเด้อ
เมาเมากันนอนแล้วเนาะเมากันนอนแล้วเนาะ
ลาบเด้อลาบเด้อ หัวใจมันเขาก็ลาบมาแล้ว
เครื่องในเมียนให้บ่ดีเขาบอกมี ไปโดน เราบ่กินสิเราให้เก็บเมียนให้เรา
เออเอาตับกับมันนั่นเด้อ
ใส่กุ้งมัน ปิ้งน้ำต้มขนาดนั้นปิ้งแล้วลูก
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้พ่อน้องเทนพี่น้องเอ้ย หลายปีแล้วบ่ได้เห็นเพิ่นจักแม่จักปีตั้งแต่น้องเทนบ่ทันได้เกิด ตั้งแต่ย่าอยู่ตั้งแต่น้องเทนอยู่ในท้อง นี่แหละบ่ได้เห็นเราเธอเดียว
ต้มสาม
เอามาฮีบนะ มาฮีบมา
แล้วมันว่าอยู่ไงน่ะ
อืมเพิ่นโลกกันนะบ่ได้ยากพี่น้องพุ่น ลุมๆออก
ต้มเด้ จะน้อยพอตู้มาผัดเมาผัดย่างแล้วต้ม
ยากมันมายากอีกแล้ว
ซอยไปเขาก็บ่ละเบิดมันหลายกันเขา
สังกะสีเพิ่งหมดแล้วนี่
เดี๋ยวเราจุ่มเลย
แม่ตู้จะพันเพิ่ม
เดี๋ยวมาถอนอะไร
จุ่มเรียบร้อยเลย
ตายแล้วบ่
ระวังแรงไปหาตู้ใช่บ่ได้บ่
จุ่มพอดีพอดีนะไก่อ่อนด้วย
พอดีพอดีโลกง่าย
เดี๋ยวมันนั่นเกินไปเดี๋ยวมันจะเละนะเนี่ย ไก่ยังอ่อนอยู่
พากันเฮ็ดอยู่อย่าให้ลูกใกล้นะอันนี้ล่มใส่หันนะนะ
ได้จักปีเลยพี่แทน
หาปี
อ่าแล้วบอก
เดียวห้าปีแล้ว
หาปีกว่าเลยเด้
ว่าบังฮะ
แป๊บเดียวเนาะ โตไว้เดี๋ยวน้อยวัน
นิดหน่อยคู่มือนี่ใหญ่ไว้นะปู่
ครับมันโตไว้ไปวันมันมีของกินเยอะ
แม่น
ในเมื่อเราเมื่อก่อนไม่ได้จอย เราจะได้กิน ครับ
มอบเป็นเพิ่นเผาเลยเฮาโลกเรียบร้อย
นั่นแหละเดี๋ยวเราให้จัดการ
พอดีโลกง่ายพอดีกินเสียได้จังนี่ ต้มปี้ โอ้เนียง
กินครับผม
ลาบสองต้มสามเด้อ
นั่นนะ
นี่ครับฟันแรงกันไปคอขาดเลย
มีมันขาวโพด
มีข้าวโพด
มาเลยบ่
เอาตัวทางนี้เด้อ สามส่วน ต้มลาบปิ้ง
เริ่มมีเสียงแล้วเมื่อกี้ก็ไม่